ช่วงล่างผมบอก confirm เลยนะว่า steering ดีมาก ใครได้คันนี้ไปดูแลต่อนะ โชคดี ขับ BM ในราคาไม่ถึงล้านนะ ในวันที่ฝนพรำอย่างนี้นะเราก็มีรถหรูๆมาเฮ้ยรถเขาเรียกรถครอบครัวแล้วกันรถครอบครัวใครที่อยากจะขับ BM นะครับผมวันนี้ลูกค้าขับ BM ในราคาไม่ถึงล้านนะคันแรกนี่อยากจะแนะนำภูมิใจนำเสนอวันนี้มากเลยเจ้า X1 คันนี้ปี 18 ลูกค้านะรถออกศูนย์แท้ๆมิเลเนียมครับผมก่อนเราจะดูตัวรถไปลองขับมันก่อนนะเพราะเมื่อกี้ผมไปเลื่อนรถมาโอ้โหวุ่นวายมากเลยนะสังเกตได้เลยนะว่าถ้าผมไม่ทำคลิปน่ะรถถนนจะโล่งนะครับผมแต่พอทำคลิปเมื่อไหร่แม่งขยับขยันขับกันเหลือเกินโอเค ลอง test ได้กันหน่อยสิก่อนเราจะไปดูตัวรถนะครับผมตอนนี้แล้วก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันเรานั่งอยู่ X1 อันนี้ X1 นะครับลูกค้าสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้จะมี HUD อยู่ข้างหน้าครับผมก็ไอตัว Head Up Display นะจะเป็นตัวเขาเรียกนะความเร็วขึ้นอยู่ตรงหน้ากระจกทำให้ผมไม่ต้องละสายตานะในกรณีที่เราขับอยู่บนทางด่วนเดินทางไกลมันมีจำกัดความเร็วไม่ต้องมาดูนะเราขับอยู่เท่าไหร่วะมันอยู่ในสายตาเราอยู่แล้วครับผมด้านข้างมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ในมุมมองคนขับเห็นชัดเจนเลยครับผมนะแล้วบอกเลยว่าตัวเลขหนามากนะและพวงมาลัยคันนี้ค่อนข้างคมนะครับลูกค้านะสังเกตตัวผมไม่โยนนะครับผมเวลาเราเข้าโค้งเข้าโค้ง คันนี้กำลังเครื่องดีนะครับลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.0 twin turbo ครับผมนะเครื่องดีเซลด้วยนะครับผมแต่จะได้เป็นตัวขับ 2 นะครับเอาจริงนะเครื่อง 2,000 ดีเซลอ่ะแล้วเครื่องเทอร์โบอ่ะมันไม่ต้องแบกชุดขับ 4ให้มันเหนื่อยหรอกเอาจริงนะมันจะขึ้นเขามันจะไปเที่ยวทุกที่ในประเทศไทยไปได้หมดนะครับลูกค้าจริงๆโอเคแล้วนี่คือเขายังไงอ่ะเกินกังตอนนี้เราก็วุ่นวายนิดนึงอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเราไม่ได้ทำคลิปเราก็จะมันก็จะไม่ทำงานกันหรอกอ่ะพูดตรงๆมาอีกคนนึงนะพี่เบี้ยวมาครับพี่
อะไรครับ
อ๋อทำคลิปครับพี่
เสร็จยังครับ
ยังครับพี่
เอาวนเล่นอยู่
เพิ่งเริ่ม
อ๋อโอเคไปครับเชิญ
ครับพี่ <laughs> อันนี้นะครับช่วงล่างผมบอก confirm เลยนะว่า steering ดีมากมันจะดูตึงๆหน่อยไม่ได้นุ่มแต่ไม่โยนแล้วก็ไม่กระด้างจนเกินไปนี่พวงมาลัยคมมากนะครับเอารีโวมา turn ไหมครับเป็น BM เฮ้ยแต่ขับดีจริงๆนะอ่ะตอนนี้แล้วกันฝนไม่หยุดฝนมันตกไม่ตกแล้วมั้งถ้ารถเห็นตรงสภาพนอกรถอะถ้าเห็นว่ามีรอยน้ำฝนหน่อยเอาพูดตรงว่าก่อนจะทำคลิปฝนมันตกนะครับผมประมาณนี้โอเคมาดูตัวรถกันต่อลูกค้าเริ่มจากภายในเลยแล้วกันเนาะไหนๆก็นั่งอยู่ข้างในแล้วอันนี้ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผมนะเป็น multifunction นะครับผมแล้วก็เป็นพวงมาลัย M นะชุดแต่ง M สำหรับคันนี้เนาะฝั่งซ้ายมือจะเป็น cruise control นะครับผมฝั่งขวามือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงหรือคำสั่งเสียงด้านหลังก็จะมี paddle shift และหน้าไมล์แท้ๆเขาอยู่แค่130,000เช็คศูนย์ได้ประวัติดีลูกค้า130,000ถามว่าใช้เยอะไหมรถปี 18 ตอนนี้รถ 7 ปีกำลังจะเข้า 8 ปีแล้วเพราะตอนนี้ผมทำคลิปอยู่เดือน 9ถูกไหมครับใช้แค่130,000โอ้ใช้โคตรน้อยเลยนะอีโคคาร์บางคันแม่งใช้ทะลุไปตกหูป่านนี้น่าจะมี200,000แล้วถ้ารถ 7-8 ปีถูกไหมครับแต่นี่บอกว่าใช้น้อยจริงๆนะและที่สำคัญรถออกศูนย์แท้ๆนะและเจ้าของเก่าเงินถึงเข้าศูนย์ตลอดประวัติมีในศูนย์หมดเลยนะครับผมนะผมก็จะเริ่มพูดไปหนึ่งเหนื่อยตรงเดินไปตามมันนี่แหละรถพี่แม่งขยับขวางมั่งอะไรมั่งโอ้ยเยอะไปหมดเลยโอเคมาต่อครับผมนะตรงจอกลางเนี่ยเห็นไหมภาพเป็น Full HD เลยแต่มันจะ touch screen ไม่ได้แต่จะ control ได้จากตัวนี้ครับลูกค้าตัว iDrive นะครับผมหรือว่าถ้าใช้ไอตัว iDrive ไม่สุไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัว Hotkey ก็ได้เขาให้มีให้มาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของ media นะครับผม Radio เมนู Navigator รวมไปถึง telephone นั่นเองครับผมนะนี่ Navigator พอกดไปปุ๊บก็จะขึ้นเป็นนี่เลย Navigator ของเขานะครับผมนะจะรองรับเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่อ่านเข้าใจได้ครับผมเนี่ยกรุงธนบุรีหนองย่อยบางแค ประมาณนี้ก็มันจะเป็น feel แบบว่าฝรั่งพูดภาษาไทยเหมือนคาราโอเกะประมาณนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นสล็อตแอร์ทั้งหมด4สล็อตครับผมนะตรงคอนโซลกลางนะครับลิ้นเป็นอะไรเนี่ยเมื่อวานน่าจะหนักแหละคุยกับพี่หน่อยพี่เหงาเนี่ยพี่กับผู้หญิงมึงคุยดีกูไม่คุยนะต่อลูกค้านะส่งแอร์ไปทั้งหมด4สล็อตแล้วตรงไอ้ตรงเนี่ยเห็นนะพลาสติกมันจะเป็นพลาสติกนะแต่มันทำลายคล้ายๆเกล็ดนะเกล็ดนิลมังกรอ่ะนึกออกไหมเคยดูก็ว่าสุสาครอ่ะที่เป็นเกล็ดสี silver นะสมัยก่อนมันสีเขียวใช่ไหมนี่สี silver พัฒนาแล้วอนาคตเป็นสีทองอะไรอ่ะนี่จะรีวิวรถใช่ไหมหรือจะเล่น โอเคต่อลูกค้าตัวดีพลาสติกทำลายสวยๆเลยครับผมแอร์4สล็อตวิทยุแอร์ซีดีใช้งานได้ปกติแอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเย็นมากเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมนะปรับได้แยกโซนซ้ายขวาเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายองศาเท่าไหร่ปรับเลยครับผมนะสัก23แล้วกันฝั่งขวาหนาวหน่อยเอาสัก24แล้วกันนี่แยกโซนซ้ายขวาไม่ต้องแย่งกันเนาะลงมาตรงนี่คอนโซลกลางข้างหน้าตรงหัวเกียร์เนี่ยขอบๆเนี่ยจะเป็นวัสดุหนังหมดเลยนะแล้วดูเย็บงานเก็บงานมาดีมากก็อย่างว่าตามสไตล์ BM นะครับลูกค้าจะให้ทำงานเหมือนสำเพ็งก็ไม่ใช่นะบอกเลยว่านี่งานเก็บงานมาดีวางแก้วน้ำได้2ใบ power outlet 1รูนะครับผมตรงนี้เนาะถ้าไม่ใช้ก็ปิดซะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะครับผมนะกล้องถอยหลังก็ชัดเจนนะถ้าจะเป็น Full LED เรียบร้อยนะเห็นไหมเจนแล้วก็มีเห็นไหมเซ็นเซอร์ให้กะระยะก็คือมุมมองที่จุดปลอดภัยแล้วก็มีลาย curve เลยนะหมุนตรงตามพวงมาลัยเลยเห็นไหม นี่สวยงามนะครับผมใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมตรงนี้ก็มี traction control ให้ก็คือตัวโหมดกันลื่นนั่นเองเหมาะกับใช้ในประเทศไทยมากเลยเพราะว่าหนึ่งเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งภาษีก็จ่ายแต่ก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เหมือนเดิมทุกที่นะบนถนนก็ทำให้มีน้ำขังเวลาฝนตกรถไปเหยียบนะอาจจะเหินน้ำได้ตื้นน้ำได้ก็คือเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้งแต่ถ้ามีโหมดนี้มันช่วย save ตัวเราได้อันนี้จริงๆนะกรณีที่เราลื่นจริงๆอ่ะล้อหลังมันหมุนเร็วกว่าล้อหน้าปุ๊บไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัวช่วย save เราตัวหลักเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นโหมดปุ่มไม่กดก็คือโหมด sport mode นั่นเองในกรณีที่เดินทางไกลออกต่างจังหวัดต้องการเร่งแซงต้องการความเร็วต้องการขับขี่สนุกสามารถใช้โหมดนี้ได้แต่จากแรกมาด้วยกับการสิ้นเปลืองพลังงานนิดนึงไม่นิดหรอกตีหนัก นะ แต่มันขับสนุกจริงนะครับลูกค้าแต่ถ้าใช้ในเมืองผมแนะนำเป็นโหมดนี้ครับลูกค้า Eco Pro ก็คือตัวโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองคือเครื่องยนต์มันจะทำงานเบาลงนะเร่งลงเร่งรอบอะไรเนี่ยมันจะดูอืดๆหน่อยแต่มันจะช่วยประหยัดน้ำมันให้คุณ save ตังค์ในกระเป๋าคุณได้แล้วก็มี parking sensor ก็คือตัวไอ้นี่กะระยะกันชนนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับผมสำหรับคันนี้เนาะโอเคเมื่อกี้ไม่จะถอยไปเก็บเอามาอีกแล้วอ้าวผมงงกับการทำงานเขาจริงๆเลยนะ
ไปทางไหนมาทางนั้น
ดูยังไงต่อถอยมาแทรกกูอีกดูสักทรง โอเคต่อลูกค้าไม่สนใจเขาแล้วมาในคอนโซลกลางเนี่ยเห็นไหมวัสดุที่เขาใช้ให้อันนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะครับลูกค้าไม่ใช่ hard case นะเป็นหนังเก็บงานเย็บมาปุ๊บแต่ตรงนี้พลาสติกเป็นทำลายสีน้ำตาลนะครับผมคุมโทนมาได้ดี แล้วตรงนี้ก็เป็น black gloss ทั้งดุ้นเลยแล้วก็ตัดด้วยสีเอาพวกออกโครเมียมให้มันดูหรูหรานะก็ตามสไตล์ BM นะลูกค้าใช่ไหมรถยุโรปรถคนมีกระตังก็ต้องให้มันมีอะไรกันหน่อยเนาะมาต่อในส่วนของ soft touch นิ่มๆนะตรงนี้ปากแขนเนี่ยเมื่อกี้ผมวางนานแล้วผมสังเกตดูลองกดก็แล้วเท้าตัวก็แล้วมันนิ่มมากเลยว่ะวางไกลๆก็ไม่เมื่อยพี่จริงๆนะดูดิกดเป็นไหมนุ่มๆนะครับลูกค้าแล้วเขาเก็บงานมาดีมากเย็บตะเข็บ2ชั้นทำให้มันยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นนะเพราะเวลาเราวางจริงอ่ะมันจะเป็นจังหวะคือแบบเสียทรงเสียสีทุกอย่างเนี่ยคือทำให้หนังตรงเนี้ยมันสามารถสึกมันแบบว่าเขาเรียกมีรอยเสียสีนะประมาณนั้นนั่นเองแต่อันนี้บอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆและด้านล่างนี่ก็เป็นของแรกนี่จะเป็น ที่ใส่โทรศัพท์ถ้าเป็นเมืองนอกมันจะเป็นไอ้ที่กดไอ้โทรศัพท์ SOS แต่เมืองไทยไม่มี นะมันก็มีมาแค่เป็นเบ้าอย่างนี้แหละนะไม่ได้ใช้อะไรก็วางเก็บของวางของได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเปิดออกมาอีกชั้นหนึ่งจะเป็นเก๊ะเก็บของด้านล่างนะครับผมนะแล้วก็มี power outlet ให้1รู USB แล้วก็ AUX แต่ว่านี่เป็นที่จุดบุหรี่ใช่ไหมเลิกได้ก็เลิกไม่ดี อ่ะต่อลูกค้านะในส่วนของด้านหน้าบอกเลยว่าถ้าเป็นรถยุโรปนะ BM นะส่วนใหญ่ถ้าใครที่ไม่จอดรถแบบเขาเรียกไงนะไม่ทนุถนอมส่วนใหญ่จะเจอนะแบบแตะไปปุ๊บแม่งขึ้นมาดำติดมือเลยนะเขาเรียกว่ามันเยิ้มไปหมดเลยเว้ยสตาร์ข้างหน้าจะเป็นแผงแดชบอร์ดนิ่มๆนุ่มๆหมดเลยนะครับผมนะแต่คันนี้บอกเลยว่าจอดในร่มตลอดครับลูกค้าเจ้าของเก่ามีลงรถส่วนตัวเลยล่ะอันนี้ผมพูดจริงๆนะเขาถึงบอกว่าใครได้คันนี้ไปดูแลต่อนะโชคดีหนึ่งเลยคุณได้รถที่แม่งสภาพดีปีใหม่ไม่แท้ๆเลย130,000และรถออกศูนย์แท้ๆเจ้าของมือเดียวยังมีลมหายใจดูแล้วก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมใดๆทั้งสิ้นอันนี้ผม confirm เลยนะครับผมต่อเมื่อกี้เหล่าโม้ไปหน่อยพลาสติกตัดลงมาก็เป็นทำมันสีโครเมียมเนาะด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะเก็บของเปิดมาแบบ slow life แล้วข้างนี้ก็บุกกำมะหยี่นะแล้วด้านในก็เป็นที่กันลื่นเป็นพยางกันลื่นแล้วก็มีไฟดาวไลท์ให้เพื่อตอนกลางคืนจะหยิบจะจกอะไรก็จะได้เห็นได้ชัดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคต่อในส่วนของไหนดีเบาะกันบ้างดีกว่าเบาะซ้ายขวานะครับผมคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะทรง bucket seat นะครับผมเบาะสีน้ำตาล brown แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะทำลาย dot ระบายความร้อนนะครับลูกค้านะและปีกของเขาจะหนาๆนุ่มๆแล้วบอกเลยว่าด้วยความที่ปีกมันหนาแล้วปีกมันชูขึ้นมาสูงๆเนี่ยแล้วตอนเข้าโค้งอ่ะไม่กระชับตัวคือตัวผมได้ขยับไม่ได้ถามว่าอึดอัดไหมมันไม่อึดอัดเพราะว่าหนึ่งเลยคือวัสดุที่เขาให้มาเบาะหนังมันจะนิ่มเว้ยถ้าเป็นเบาะหนังพวกเกรดที่มันไอ้นี่หน่อยมันจะแข็งมันจะอยู่คือพวกความสวยงามมันจะอยู่ทรงค้างอยู่อย่างนั้นนึกออกใช่ไหมแต่อันนี้มันตามเนื้อตัวเราเลยกดไปนุ่มๆนะครับผมนะและยืดอายุการใช้งานด้วยการเย็บตะเข็บ3ชั้นนี่ดูลูกค้าร้อยทั้งร้อยมันถ่ายตูดลงอยู่แล้วเห็นไหมทำให้ตรงนี้ส่วนนี้เป็นส่วนที่เสียดสีมากที่สุดนะแต่อันนี้เย็บมา3ชั้นมึงจะขาดอีกเหรอมึงอ้วนแล้วแหละถ้าเป็นอย่างนั้นนะและถ้าเดินทางไกลลูกค้าเป็นธรรมดาที่บางคนมีอาจจะเป็นแฟนขายาวหน่อยหรืออาจจะเป็นคุณเพื่อนนะต้องการเหยียดตัวนะครึ่งขามันห้อยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยนั่งไกลๆมันจะเมื่อยอันนี้ก็มีที่ยืดออกไปให้นะ เป็นไงเหยียดตัวนอนได้สบายๆครับแต่ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บไม่มีดึงสลักตรงนี้แค่นั้นเองนะครับเบาะซ้ายขวาคู่หน้านะอันนี้แจ้งไปแล้วนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะแต่ฝั่งคนขับจะสามารถ set memory ได้ทั้งหมด2จุดด้วยกันนะก็คืออาจจะเป็นคุณสามีคุณภรรยาและลูกๆก็นั่งหลังติดตั้ง car seat ไปนั่นเองก็คอคันนี้คือ SUV นะย้ำนะครับว่าราคาไม่ถึงล้านนะค่าตัวแค่ 729,000 บาทผ่อนเดือนละ 12,000 เท่านั้นเองนะครับผมนะอันนี้ภายในก็จะเป็นคุมโทนสีดำนะเนื่องจากBM เนี่ยเขาจะอิงถึงความสปอร์ตเป็นหลักนะครับผมนะก็จะคุมโทนมาให้มันดูแบบวิบวับวิบวับตามสไตล์วัยรุ่นหน่อยนะก็คือว่าแต่ครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่แบบใครๆพี่ต้องเจือไม่ยอมแก่นึกออกใช่ไหมถึงจะมีอายุหน่อยอาจจะดูเป็นคนมีอายุหน่อยแต่ก็ไม่ดูแก่ก็ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะครับผมก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะก็ขอพาดพิงนิดนึงแล้วกันกระจกหน้าซ้ายขวาเนี่ยเป็นระบบไฟเรียบร้อยเปิดไฟ auto นะเปิดปิดนี่เห็นไหมตรงนี้มีช่องนะครับลูกค้าเผื่อใครที่ไม่เจออะไรแบงค์พันคุณสามารถทำแบงค์พันพับเป็นแนวยาวได้แล้วก็สอดตรงนี้ได้ลูกค้าพอแล้วเปิดแล้วปุ๊บแล้วดึงออกมาได้ฝากไว้โอเคประมาณนี้พอนะครับผมนะลองไปนั่งเบาะหลังกันหน่อยไหมว่ามันนั่งสบายหรือเปล่าไปต่อในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับนะถามว่านั่งสบายไหมมันนั่งสบายอยู่แล้วแหละเพราะว่าคือรถ SUV นะและอย่างด้วยแบรนด์ BM นั่งไม่สบายก็คงกระไรอยู่เนาะข้างหลังนี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็น legroom นะครับผมเหลือประมาณ2กำปั้นและ head เนี่ยเหลือสบายสบายและกระจกวิสัยทัศน์ตอนยาวลูกค้านะและที่สำคัญสูงด้วยนะไม่เมารถแน่นอนเดินทางไกลก็มีวิวให้มองมองนู่นมองนี่ทำให้เราแบบว่าได้ relax ได้พักสายตามันนะไม่เมารถอยู่แล้วนะครับผมและด้านหลังก็มีแอร์แยกโซนให้ซ้ายขวานะเผื่อใครที่ลงไฟร้อนนะก็ด้านหลังก็มีแอร์ให้ไม่ต้องมานั่งแบบ รับแอร์จากข้างหน้านะมึงนั่งเป็นโกลเด้นเลยตรงนี้ก็มีที่ด้านหลังก็มี power outlet ให้1รูหรือที่จุดบุหรี่เลิกได้เลิกซะเอาลูกไปที่ออกไปเลยได้ไหมเนี่ยรณรงค์อ่ะไม่ดีหรอกเลิกได้ก็เก่งเหลือเกินเลย อ่ะมาต่อในส่วนของที่พักแขนกันนั่งครับลูกค้านะที่พักแขนทั้งซ้ายทั้งขวาองศาโอเคอยู่นะไหลไม่ตกไหลไม่ยกนั่งสบายเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยนะเว้ยเพราะว่าดูดิวัสดุที่เขาให้แม่งเหมือนก้อนขนมปังพักแขนทิ้งตัวได้สบายและที่สำคัญกว้างลูกค้าสามารถพักแขนได้ทั้งหมด2คนและมีที่วางแก้วน้ำให้2ใบนะครับผมนะสภาพโดยรวมใหม่นะครับผมแล้วก็มีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับผมก็คือตัว ISOFIX นั่นเองนะมันอ้างไม่ได้จริงๆนะสำหรับรถสมัยใหม่ที่บอกว่าฉันไม่มีที่ตั้งเบาะเด็กมันมีมาทุกคันเพราะว่ามันต้องรองรับกฎหมายถูกไหมครับอันนี้มีมาให้เรียบร้อยเนาะและก็มีแผ่นผ้ายาง1ชั้นดักฝุ่น1ชั้นอู้2ชั้นนะกว่าจะถึงตัวรถนะก็แสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลรถมาดีก็คือใส่ใจเรื่องความสะอาดนั่นเองไม่ใช่สักแต่จะใช้นะครับผมประมาณนี้พอเราเยอะเดี๋ยวเจ้าของเก่าเขาบ่นเอาดูค่าตัวอีกทีนะครับผมคันนี้คือ BMW X1 ตัวโฉม F48 ปี 2018 ครับลูกค้าไม่แท้แค่130,000รถออกศูนย์แท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถจนประกอบแต่อย่างใดค่าตัวเป็นแค่ 729,000 บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละ 12,000 ตลอดสัญญาครับผมนะใครสนใจอยากดูคันจริงอยากจะลอง test ได้อยากลองสัมผัสตัวรถจริงๆไม่ต้องไปที่ไหนแล้วพี่มาที่นี่จบที่เดียวแน่นอนครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ